สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ วันนี้การวางไพ่แปลกไปจากเดิมอีกแล้วสำหรับไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซี วันนี้เราจะมา pick a deck pick a card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าอาชีพเสริมแบบไหน ลักษณะแบบไหนหนอที่จะเหมาะกับเราในปีนี้ คลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณมาเจอคลิปนี้ในครั้งแรกจงทำมันค่ะ คลิปนี้อาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างคำตอบจากสิ่งที่มองไม่เห็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณบูชาศรัทธา อาจจะชี้นำทางให้คุณมาเจอและสมพงษ์ดวงชะตาที่จะมาเล่นในคลิปนี้ Pick a Deck Pick a Card ในหัวข้ออาชีพเสริมใดหนอที่เหมาะสมกับดวงของเรา ลักษณะอาชีพเสริมก็จะปรากฏขึ้นมาในคลิปนี้เช่นเดียวกันค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์หรือหมอวาดนั่นเองนะคะ หมอวาด Amazing Tarot Channel ค่ะ วันนี้เรามีกองไพ่ทั้งหมด สี่ กอง ค่อยๆดู ค่อยๆมองและตั้งจิตไปพร้อมๆพร้อมเลือกไปเลยนะคะ กองที่หนึ่งค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของเต่านะคะ เป็นเต่านะคะ ถ้าชอบน้องเต่าเลือกกองที่หนึ่งนะคะ ไปต่อค่ะ กองที่สองเป็นกองลูกแก้วสีฟ้า ถ้ารู้สึกถูกชะตาหรือชอบกองลูกแก้วสีฟ้าเลือกกองลูกแก้วค่ะนะคะ ไปต่อนะคะ ที่กองต่อไปอ่าเดี๋ยวขอตั้งนิดนึงนะคะกองต่อไปคือกองนะคะสร้อยข้อมือค่ะ ถ้าถูกชะตากับสร้อยข้อมือเส้นนี้ เราก็เลือกกองนี้ คือมันเป็นเหมือนตัวแทนสัญลักษณ์ในการเลือกกองที่ง่ายขึ้นนะคะ กองสุดท้ายกองที่สี่เป็นบุหงาดอกไม้แห้งนะคะ ถ้าชอบกองนี้เลือกกองที่สี่หมอวาดให้เวลาการตั้งจิตตั้งสมาธิอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณบูชาศรัทธา และคุณกราบไหว้นับถือว่าอาชีพใดท่านช่วยบอกหน่อย เราจะได้ลงมือกระทำในปีนี้ ให้เวลา ห้า วินาที อย่าหวั่นไหว อย่าสับสนเลือกแล้วเลือกเลย ห้า วินาที เชิญค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ดึงจิตหน่อยค่ะ ใครยังอธิษฐานไม่เสร็จนะ หมอว่าแนะนำว่าเบรกตอนเบรกก่อนเนาะ แล้วก็มากดเล่นต่อนะคะ ให้คลิปมันทำงานต่อ อ่ะ เรามาว่ากันที่กอง เอากองไหนก่อน เอากองดอกไม้ก่อนแล้วกันนะคะ เราไล่จากท้ายมาบนแล้วกันนะคะ กองสุดท้ายนะคะ คือกองดอกไม้ ขออนุญาตใช้กองนี้เป็นหลักนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ มิได้ใช้วันเดือนปีเกิด เป็นการเลือกกองไพ่จากดวงชะตาของคุณ จากคำตอบของฟากฟ้า จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องการให้คุณรู้ ส่วนจะเป็นอย่างไรและความพยายามความตั้งใจคุณนั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องทำในภพในภาพรวมปัจจุบันนะคะ โอ้ ถือว่าเป็นกองที่ดีค่ะ ใครเลือกกองไพ่กองนี้ดอกไม้นะคะ ดอกไม้นะ บ่งบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกว่าดวงคุณเป็นคนดวงแข็ง เป็นคนดวงแกร่งนะคะ อย่างน้อยก็ใจสู้ใจนักเลงพอสมควร ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆนะคะ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆ และมีแนวโน้มว่าดวงชะตาของคุณนั้นน่ะนะคะ กองคนที่เลือกกองนี้นะคะ จะมีเกณฑ์นะคะ คุณจะได้รับการสนับสนุนจากเพศชายนะคะ คุณไปกู้เงินหรือว่าจะเอาเงินเนี่ยมา support ในธุรกิจของคุณนะคะ ก็มีเกณฑ์กู้ได้ กู้ง่าย กู้สำเร็จนะคะ แล้วก็มีผู้ชายคอยสนับสนุนคุณอยู่ในทุกกระบวน ในทุกท่าที ในทุกการช่วยเหลือเลย รวมทั้งครอบครัวของคุณนะคะ ก็มีปึกแผ่นเป็นปึกแผ่นที่ดี ธุรกิจเสริม ขอใช้คำว่าเสริมทุกอย่าง คุณจะทำอะไรอยู่แล้ว หรือคุณจะเอาธุรกิจที่คุณกำลังจะได้ยินในเวลานี้มาทำเป็นอาชีพหลักก็ได้นะคะ อาชีพนั้นคือต้องอยู่บนพื้นแผ่นดินของคุณบนสร้างมันในบ้านของคุณ ใช้พื้นที่ในรั้วบ้านของคุณ บนแผ่นดินของคุณ บนสวนของคุณ บนไร่นาสาโทของคุณ เพราะฉะนั้นงานกงสีงานสืบทอดธุรกิจ คุณทำต่อไปได้ ขยับขยายรูปแบบให้ทันสมัยขึ้นดีนะคะ หรือคุณจะใช้บ้านของคุณที่แค่อยู่อาศัยแต่ด้านหน้าแค่จอดรถเปิดเป็นร้านอาหาร ร้านส้มตำ ร้านโชห่วย ร้านขายขนมหวาน ร้านขายสินค้าเบ็ดเตล็ดดี ใครมีพืชนาสาโท หรือว่าสวนไร่สวนฟาร์มอะไรจงพัฒนาให้เป็ดให้มันมีชื่อเสียง จนเขาเรียกว่า เขาเรียก ลงทุนเปิดปลูกพืชอะไรก็ตามให้ลงทุนตอนนี้แล้วรอเก็บเกี่ยวมหาศาลทวีคูณ คุณมีโชคมีลาภบนพื้นแผ่นดินถิ่นเกิดถิ่นกำเนิดบ้านเกิด ไร่สวนไร่นาของคุณนั่นเอง ทีนี้ถ้าคุณบอกว่าเราไม่มีแต่เราเลือกได้กองนี้ไม่มีพื้นดินไม่มือที่ไม่มีที่นา คุณสามารถที่จะอย่างที่บอกค่ะ ไม่ว่าคุณจะ เขาเรียกว่าไปกู้เงินหรือว่ารู้รู้จักกับใครคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ เขาเรียกซื้อที่ดินใหม่ๆ หรือสิ่งปลูกสร้างใหม่ๆ หรือไปอยู่บ้าน ไปเปิดเช่าบ้าน ซื้อบ้าน คุณก็สามารถที่จะเอาพื้นที่ด้านหน้าทำเป็นธุรกิจของคุณ คือคุณทำอะไรก็ตามอยู่กับที่อยู่ในบ้านดี ทำอาชีพอะไรเสริมออนไลน์ดี แต่ต้องอยู่ในบริเวณบ้าน ในสวนในแผ่นดิน ธุรกิจของคุณจะไปได้ดี การเงินค่อนข้างเต็มเปี่ยม ห้าใบไม่มีเสีย หยิบแบบสุ่ม คุณแล้วคุณก็สุ่มเลือกดวงชะตาของคุณอีกทีถือว่าดีมากๆนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องบูชา คุณต้องบูชานะคะ ในเรื่องของเอ่อเกี่ยวกับในเรื่องของความร่ำรวยนะคะ ถ้าเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดัง ก็ต้องเป็นเกจิที่มีชื่อเป็นเงินนะคะ อาจารย์เงินอาจารย์รวย คือต้องเป็นชื่อแบบนี้ คุณสามารถบูชาห้อยคอ หรือว่านำมาบูชาเป็นสิริมงคลในชีวิตได้นะคะ รวมถึงนะคะ ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเรียกว่าเหมือน อยู่ริมน้ำริมทะเลเป็นอนุสาวรีย์เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เหมือนมีคนศรัทธาอยู่ริมน้ำริมทะเล ถ้าคุณอยู่จังหวัดชลบุรีก็ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ให้ท่านเขาเรียกว่าเหมือนสิริมงคลนะคะ คือคุณอยู่ที่ใดก็ตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้นนะจะคุ้มครองคุณอยู่แล้วจงไป ฝากเนื้อฝากตัวจงไปขอพรในเวลาที่สมควรในช่วงเวลาที่คุณสะดวกที่จะไปกราบไหว้ขอพรก็จะเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆการเริ่มขายกิจการเริ่มทำกิจการใหม่ๆของคุณด้วยถือว่าดีค่ะส่วนใหญ่อันเนี้ยมันจะเป็นเรื่องเป็นการค้าขายที่จับเงินก้อนและได้มาเป็นเงินก้อนเพราะฉะนั้นธุรกิจที่คุณจะทำแล้วคุณเลือกกองดอกไม้นั่นหมายความว่าจะได้ผลตอบแทนเป็นเงินก้อนมีการลงทุนเป็นเรื่องเป็นราวและมีการเก็บเงินและต่อยอดไปได้เรื่อยๆชนชั่วลูกชั่วหลานมีโอกาสเกิดขึ้นค่ะโหดีมากๆโชคดีมากๆพอจะนึกภาพออกไหมคะนะนึกภาพออกนะถ้านึกไม่ออกอาจจะต้องใช้วันเดือนปีเกิดมาดูดวงส่วนตัวกันนะคะจบไปค่ะที่กองนี้เปิดใจกว้างๆกองต่อไปค่ะกองลูกปัดนะคะกำไลลูกปัดนะเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรเราอาชีพเสริมหรือจะกลายมาเป็นอาชีพหลักของเราก็ได้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรโอ้โห Wheel of Fortune นะคะวงล้อแห่งโชคชะตาวงล้อวงล้อแห่งทรัพย์สมบัติวงล้อแห่งมหาทรัพย์นะคะฐานทรัพย์นะคะนั่นหมายความว่าดวงของคุณนะจะมีเกณฑ์ ในเรื่องของการค้าขายเป็นเกี่ยวกับอนาคตจะมีดวงเปลี่ยนนะคะสินค้าที่คุณขายจะเล่นเกี่ยวกับความรู้สึกของมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความอยากได้สินค้าฟุ่มเฟือยนะคะคุณสังเกตว่าห้าใบหมอว่าสุ่มเลือกมาโดยที่ก็ไม่รู้แล้วคุณสุ่มเลือกดวงชะตาจากกองไพ่อีกทีนึงอันนี้ไพ่นี้ดีมากดีไพ่ใบใหญ่นะคะค่อนข้างมาสักห้าอาสี่ใบเลยคุณเป็นคนคิดเยอะเป็นคนคิดไต่ตองเยอะบางครั้งจนช้าเกินไปจนคนอื่นรวยแซงหน้าคุณเป็นคนคิดดีจอมโปรเจกต์คิดอะไรแล้วดูดีดูดีแต่คุณไม่ได้ทำมีคนอื่นทำแล้วรวยไปก่อนสุดท้ายบางครั้งคุณจะมานั่งเสียใจนะคะกองนี้นะคุณจะมานั่งเสียใจว่าโอ้โหรู้แบบนี้เราทำสักก็ดีเพราะคุณคิดมากคิดเยอะนะคะอาจจะด้วยปัจจัยหลายๆอย่างมันทำให้เราต้องคิดอย่างรอบคอบแต่ในขณะที่คนอื่นพร้อมและดันชอบไอเดียคุณหรือคิดเหมือนคุณเขาทำเขาก็เลยประสบความสำเร็จทำให้เรารู้สึกอิจฉาอันนี้เป็นเรื่องปกติค่ะอย่ามนุษย์เรามีสิทธิ์อิจฉาค่ะแต่อิจฉาแล้วไม่ต้องไปฟาดฟันเขาอิจฉาเราต้องพัฒนาตัวเองนะคะคุณมีเกณฑ์นะคะในเรื่องของการขายสินค้าที่เกี่ยวกับเครื่องเอ่อมันจะมีหลายประเภทบางคนก็มีโชคในเรื่องของการขายสินค้าเกี่ยวกับอนาคตเครื่องรางของขลังดลบันดาลอำนวยอวยชัยอำนวยให้โชคในอนาคตเป็นแนวเครื่องรางของขลังมีเกณฑ์ได้วัตถุมงคลโบราณได้ขายของเก่าได้นะคะขายเอ่อเป็นเรื่องของการเขาเรียกว่าขายพระพุทธรูปบูชาปล่อยเช่าคุณทำขึ้นเลยทีเดียวนะคะอีกแล้วก็อาชีพที่ เขาเรียกว่าอาจจะต่างกันไปแต่มีส่วนคล้ายคลึงกันคืออาชีพที่เกี่ยวกับรถนะคะ คุณสามารถที่จะ ทำรถมือสองขายรถมือสองได้หรือว่าซื้อมาขายเรียกว่าซื้อมาปล่อยเช่าเรื่องของรถเนี่ยคือเป็นจะแนเป็นแนวของของการถ่ายมือการเปลี่ยนมือใช่อย่างเครื่องรางบางที เอ่อเราบูชาต่อเข้ามาซึ่งเขาอาจจะร้อนเงิน ปล่อยของดีแล้วเราชอบเราศรัทธาเราบูชาต่อเราเช่าช่วงมาต่อเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ The Sun แบบนี้ถือว่าดีค่ะดวงของคุณมีจุดเปลี่ยนจุดพลิกชีวิตกลับมาเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะคะจุดเปลี่ยนของคุณอาชีพอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะแต่คุณต้องกล้าลุยกล้าลองนะคะกล้าเปลี่ยนแปลงตัวเองมันจะเป็นอาชีพที่ต่างจากออกไปจากต่างจากการเรียนในรั้วมหาวิทยาลัย ต่างจากเดิมออกไปเป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อก้าวเข้าสู่อาชีพที่แปลกออกไปที่เราเหมือนเราสนใจมานานแล้วเพียงแต่เรายังไม่ได้ลงมือรอบนี้ความสนใจของคุณอาจจะจุดประกายคุณเรียนมาจบมาสาขาหนึ่งแต่มันเป็นสาขาที่คุณมองว่าเรียนแล้วได้งานแต่มันไม่ได้ถูกใจแต่พออาชีพเสริมหรือจะกลายมาเป็นอาชีพหลักมาจะมาสิ่งที่คุณรักคุณชอบคุณถนัด คุณชอบเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลคุณจัดค่ะคุณชอบร้อยหินคุณชอบปล่อยคุณชอบเรื่องกุมารคุณชอบเรื่องไพ่ยันคุณชอบเอ่อในเรื่องของเอ่อวัตถุมงคลหรือว่าพระผงพระห้อยคอจัดไปค่ะคุณชอบเรื่องเกี่ยวกับวัตถุโบราณ สินค้าวินเทจอะไรแบบนี้นะคะการรีโนเวทการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วทำให้มันดีขึ้นจากของเก่าโบราณกลายมาเป็นของร่วมสมัยอันนี้คุณทำได้นะคะการซื้อรถมาปล่อยเช่าคุณทำได้การซื้อเอ่อในเรื่องของเอ่อเปาะขายเปิดเต็นท์รถมือสองเห็นไหมคุณทำได้นะคะหรือคุณจะทำในเรื่องของฟาร์มนะคะฟาร์มโคนมนะคะหรือฟาร์มวัวหรือว่าฟาร์มของม้าหรืออะไรก็ตามเป็นสัตว์สี่เท้าคุณทำได้แต่ช้างไม่แนะนำจะเป็นสัตว์ที่เขาเรียกว่าบางคนนิยมนำมาบริโภคเนื้อเช่นวัวนะเนื้อควายเราเราต้องแบบเราต้องอย่าอย่าโลกสวยนะเนื้อควายบางจังหวัดเขาก็ทานนะคะหรือเนื้อม้าบางที่เขาก็ทานนะคะเนื้อแกะนะเนื้อแพะบางที่เขาก็ทานเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะมีเกณฑ์ทำฟาร์มเหล่านี้แล้วก็ทำไปได้ด้วยดีจะซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จากที่อื่นแล้วมาบำรุงให้ต่อยอดออกไปมันคือการเช่าช่วงการเช่าต่อคุณพอนึกออกนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะทำอะไรเกี่ยวกับวัดในเรื่องของเป็นมัคคทานามัคคทายกก็ได้นะคะหรือเอ่อเดินทำงานเกี่ยวกับองค์กรทางศาสนาก็ทำได้ค่ะนี่คือเป็นอาชีพที่มันจะเข้าสู่ห้วงเวลาของอดีตปัจจุบัน เป็นเรื่องของของเก่าของมีราคาของมีที่มาที่ไปมีประวัติ อันนี้คุณทำได้ นี่คือภาพรวมของเส้นหินค่ะ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณ แต่คุณอาจจะคิดมากนะคะ อย่าคิดมากนะคะ ถ้ามั่นใจว่าชอบว่ารักชอบตั้งแต่กำเนิด มีพรสวรรค์ทำมันได้เลย ไปต่อค่ะ เรามาต่อที่กองลูกแก้วกันนะคะ กองลูกแก้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรคุณ อาชีพเสริมจะกลายเป็นอาชีพหลักก็ได้นะ ดังนั้นฟังไว้นะคะ ไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดอยากรู้ลึกต้องขอวันเดือนปีเกิดเพื่อดูนะคะ เพื่อดูให้ลึกถึงราศีนักษัตรอะไรต่างๆนานานะคะ ขึ้นแรมอะไรต่างๆด้วยนะอ่ะเรามาดูกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคนที่เลือกกองลูกแก้วนะคะ อาชีพลักษณะในหนอที่สามารถสร้างและก็ทำให้มันเกิดเงิน ภาพรวมเนี่ยคุณเหมาะกับอาชีพค้าขายนะคะ อาชีพซื้อมาขายไป อาชีพค้าขายงาน handmade งานที่มาจากแรงบันดาลใจนะคะ มันเคยอาจจะมันอาจจะไม่เคยเคยทำแล้วมันไม่สร้างเงิน หรือว่าดูแล้วมันน่าจะขายไม่ได้นะคะ แต่บอกเลยนะคะ คุณสามารถขายได้ แต่มันเป็นมันจะเป็นการเจาะกลุ่มลูกค้าที่เหมือนจะมี เขาเรียกว่าความรู้เป็นคนที่สนใจด้านใดด้านหนึ่ง เช่น คุณอาจจะขายสบู่ที่มีความหอม มีการผสมความเป็นโบราณ เช่น น้ำหอม น้ำปรุง สบู่โบราณ งาน handmade เหล่านี้คุณทำได้ งานแกะสลัก งานเย็บปักถักร้อย งาน handmade งานทำกระเป๋า ดี ไอ วาย นะคะ งานทำขนมไทยแต่เติมความเป็นร่วมสมัยเข้ามา อันนี้เป็นอาชีพของคุณได้นะคะ รวมถึงนะคะ การเรื่องของความเป็นครูบาอาจารย์นะคะ สอนรับสอนพิเศษเสริมนะคะ ในวิชาที่คุณถนัดนะ หรืออ่าเป็นเป็นที่ปรึกษารับจ็อบเสริมทำได้ไหมดวงชะตาคุณทำได้ อย่าไปกลัวมันต้องหาตังค์แล้วคุณทำได้ด้วย ใครที่มีความรู้สมมติคุณอาจจะเด่นดังความรู้เรื่องงานแกะสลักงานถักร้อยงานร้อยลูกปัด คืองาน ดี ไอ วาย งาน handmade ทั้งหมด คุณสามารถเป็นครูได้ หรือตัวคุณเป็นครูอยู่แล้ว ครูสาขาวิชาอะไรก็เปิดสอนพิเศษ เปิดสอนเย็บปักถักร้อย เปิดสอนถักทอ เปิดสอนแกะสลักจะมีคนสนใจ แกะสลักไม้ การปั้นดิน การทำ คือแนวแบบ การใช้ handmade ทั้งหมด เครื่องประทินผิวน้ำหอมน้ำปรุงผล แกะสลักผลไม้ อาหารที่ผ่านกระบวนการการตกแต่งแปรรูปให้อย่างสวยงามวิจิตรการตา มันจะสร้างมูลค่าแต่มันแหกกฎแหกข้อคือแหกความเป็นตัวคนคือ คุณอาจจะไม่เคยทำมันมาก่อน หรือรู้สึกทำแล้วมันต้องไม่ตอบโจทย์แน่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าลองทำอีกที แต่ทำแล้วคุณควรบูชาครู บูชาครูในที่นี้คืออะไร เช่น คุณเย็บปักถักร้อย ครูคนแรกของคุณ คุณอาจจะเป็นคุณแม่ก็นึกถึงระลึกถึงคุณแม่ว่าเออขอให้คุณแม่ช่วยให้เราประสบความสำเร็จ หรือครูบาอาจารย์คนไหนถ่ายทอด จับนิ้วมือคุณมาในการปั้นดินเหนียวในการปั้นหม้อขนม คุณคุณนึกถึงครูบาอาจารย์เหล่านั้นเลยค่ะ ไม่ว่าเขาจะมีชีวิตอยู่หรือหรืออาจจะจากโลกนี้ไปแล้ว ขอให้คุณเชื่อมั่นและขอแรงศรัทธาขอพร คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ และบอกได้เลยคุณจะมีกลุ่มก้อนเป็นกลุ่มเฉพาะที่ชอบแบบเดียวกับคุณ สนใจในสิ่งที่คุณทำและหลงไหลในสิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณจะแล้วคุณต้องไปอยู่ในกลุ่มที่เป็นกลุ่มก้อนของคุณที่มันชอบเหมือนเหมือนกัน รับรองคุณจะขายได้ มีเงินมีทองเข้ามาแน่นอน มีแต่เพียงแต่ว่าคุณจะมีเวลามากพอ และกล้าเปลี่ยนตัวเองกล้ายกระดับความสามารถของตัวเองเปิดสอนหรือเปล่า ถ้าคุณมั่นใจ แล้วคุณรู้สึกว่ามันท้าทาย แล้วคุณรู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่คุณจะต้องกล้าเผชิญหน้าจงทำมัน ความเก่งของคุณอย่าเก็บเอาไว้ค่ะ มีคนสนใจในโลกใบนี้เยอะแยะ แต่คุณต้องหากลุ่มนั้นให้เจอและประกาศความสามารถของคุณออกไป คุณจะได้ทั้งขายของ ได้ทั้งเป็นครูเขา ได้ทั้งสอนเขา แล้วคุณก็จะได้เพื่อนด้วยที่มีความชอบเหมือนกัน พอเป็นแนวทางได้ไหมคะ พอเป็นแนวทางได้ไหม งานแกะสลักงานไม้งาน ดี ไอ วาย งานแปรรูปงานปั้นโอ่งอะไรได้หมดนะคะ แต่คุณจะมีกลุ่มก้อนที่ชอบเหมือนกัน แล้วคุณก็จะเด่งดังในกลุ่มนั้นๆ โอ้โห เป็นกำลังใจให้เลยนะคะ เราไปต่อค่ะที่กองสุดท้ายแล้วกองน้องเต่า ใครเลือกกองน้องเต่าคะ มาเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่ากองน้องกับน้องเต่านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณนะคะ โอ้โห ไพ่ใช้ได้อยู่นะ ไม่ต้องกังวลนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณนะคะ เอ่อ อาชีพเสริมอาจจะเป็นอาชีพหลักใครจะไปรู้ถูกไหมคะ มาเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะชี้แนะแนวทางชี้แนะทางสว่างในปีนี้ให้คุณจับอะไรสักอย่างหรือเปล่า เอ่อ อะไรที่คุณเคยทำมั่งคะที่คุณนึกออกแล้วมันสานต่อไม่สำเร็จ อะไรที่เป็นความฝันในวัยเด็กที่คุณสานต่อไม่สำเร็จ อะไรที่คุณทำค้างคาไว้แล้วไม่สำเร็จสักที เช่น คุณอาจจะรักชอบทำอะไรอยู่ แล้วมันค้างคา มันไปไม่สุด มัน มันไม่มีเวลา มันต้องยุ่งกับงานอย่างอื่นจนละเลยสิ่งที่เรียกว่าความฝันค้างเติ่งอยู่แบบนั้น อะไรที่คุณชอบจงเอามาทำนะคะ จงปลุกมันมา จง จงเขาเรียกว่าปลุกวิญญาณ อ่า วิญญาณในตัวของคุณมาว่าคุณชอบทำอะไร คุณรู้ป่ะสิ่งที่คุณกำลังจะทำอ่ะ มันจะตอบโจทย์ในเรื่องของการเงินที่ดี ทำปุ๊บได้ปั๊บ สมมุติว่าเงินสูงสุดในโลกใบนี้คือ สิบ บาท อย่างน้อยคุณขายมันได้ถึง แปด บาทแล้วกัน อ่ะ นี่คือสมมุติ ขอสมมติตังเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ สิบ บาท คุณจะขายมันได้ แปด บาท ถ้าของชิ้นนี้หลักหมื่น คุณก็ขายได้ถึง แปดพัน คืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องของความฝัน ที่เกี่ยวกับเรื่องของ การ เอ่อ อะไรที่คุณฝันอยู่วัยเด็กนะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ว่าหมอวาดมองเห็นคือคุณต้องไปไหว้ไปขอพรช้างสามเสียนนะคะ แล้วคุณจะมีนิมิตฝันถึงงานที่เป็นตัวเอกตัวเด่นๆของคุณเลย จะมาในช่วงเวลาของความฝัน ท่านจะบอกบอกเลยว่าถ้าอยากให้ลูกทำอะไร เซียมซีเลยนะคะ ช้างสามเสียนหรือแม้กระทั่งมาเข้าฝันลูกมาบอกลูกหน่อย แต่บอกได้เลยค่ะว่าดวงของคุณมีเกณฑ์รวย มีเกณฑ์ทำในสิ่งที่รักตั้งแต่เยาว์วัยที่มันค้างคาอยู่ เช่น คุณชอบแปลหนังสือ แล้วคุณแปลไว้หลายเล่มเลยแต่ไม่สำเร็จสักที คือไม่มีเวลาสานต่อทำมันค่ะ คุณเขียนบล็อกอยู่เขียนไม่จบสักทีทำมันค่ะ คุณอยากเปิดเพจอาหารแล้วคุณไม่ได้ทำมีแต่ชื่อเพจตั้งล้างเอาไว้ จงมันทำให้มันสำเร็จค่ะนะคะ อะไรที่มันค้างคาที่ยังทำไม่สำเร็จคาใจก็ตาม มีแผนการอยู่ในใจแล้วก็ตาม แต่ที่ยังไม่ได้ลงมือจงทำมันให้สำเร็จ เพราะสิ่งนั้นล่ะค่ะ จะดลบันดาลการเงินของคุณได้ในอนาคต คุณปิดตายมันมานานแล้ว คุณปล่อยว่างมันมานานแล้ว ถึงเวลาที่คุณจะเอาความชอบตรงนั้นมาสร้างเป็นเม็ดเงิน คุณจะมีเด็กรุ่นลูกรุ่นหลัง หรือเด็กที่อายุน้อยกว่าคุณสนใจมาเรียกคุณว่าครูยังได้ สนใจมาตอบโจทย์ในเรื่องของการงาน เพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรค้างคาอยู่ ไพ่กองนี้มันไม่ได้บอกตรงๆว่ามันเป็นงานอะไร แต่ไพ่กองนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่าคนที่เลือกกองน้องเต่ากองนี้ อะไรที่อยู่ในฝันของคุณ อะไรที่อยู่ในความต้องการของคุณ อะไรที่คุณทำแล้วมันไม่สำเร็จ อันนั้นแหละ อันนั้นแหละค่ะ จงลื้อมันมาใหม่ด้วยใจรัก แล้วทำมันมาใหม่ แล้วไปขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเข้าฝัน ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดลจิตดลใจให้งานมันลุล่วงสักที มันจะได้เป็นเงินเป็นทอง แต่อาชีพของคุณนั้นมันต้องใส่ใจ มันต้องทำ ยิ่งทำยิ่งได้เงิน ทำปุ๊บได้ปั๊บนะคะ คุณอยากเปิดร้านอาหารค้างคาเขียนชื่อร้านไว้ หาทางทำฝันให้เป็นจริงคุณจะได้ทรัพย์นะคะ สมมติคุณอยากเปิดร้านซักรีด หาคนหาร้านอยู่ที่จะเปิดร้านซักรีด แต่หาไม่ได้สักทียังติดงานนู่นหานี่ ลองเอาจริงลองหาดีๆ ทำเลคุณมีเกณฑ์ได้ แล้วก็จะได้เงินด้วย คุณอยากเปิดที่ตั้ง เอ่อ ร้านกาแฟ เปิดแฟรนไชส์ร้านกาแฟค้างคาอยู่จงสานฝันให้สำเร็จ คือกองเนี้ยมันขึ้นอยู่กับฝันของผู้เลือก และค้างคาแล้วมันลงไม่เสร็จ มันทำไม่เสร็จไปรื้อมาแล้วสิ่งนั้นจะประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่ง นี่คือภาพรวมของกองน้องเต่าค่ะ บอกแล้วกองนี้ไม่ได้บอกถึงลักษณะ แต่บอกว่าสิ่งอะไรที่คุณทำค้างอยู่ในฝันในใจรื้อมันแล้วทำมันจะประสบความสำเร็จค่ะ วันนี้ฝากไว้เท่านี้หวังว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จในปีนี้นะคะ มือผู้ให้สูงกว่ามือผู้รับแชร์ออกไปเป็นวิทยาทานเป็นค่าครู วันหนึ่งคุณจะได้คลิปดีๆแบบนี้จากทั่วสารทิศหรือสิ่งดีๆหรือจุดมุ่งหมายดีๆที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จโดยที่คุณไม่ต้องไปตะเกียกตะกายค่ะ เขาก็จะแชร์มาให้คุณได้เหมือนกัน แชร์ออกไปนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ